ยกสุดท้ายนะ มวยไทยแดงแมมมอสน้ำเงินนี่เพชรวังหิน ยกที่5ครับ ราคาอยู่แดงแน่นอนแดงแมมมอสน้ำเงินนี่เพชรวังหิน ราคาเมื่อไหร่เมื่อกันอะ เอาข้าวมันน้ำเงิน 2-1 เลยเหรอ น้ำเงิน 3-1 พลิกได้นะพลิกได้นะแต่ราคาอยู่น้ำเงินแน่นอน ราคาน้ำเงิน 3-1 เลย ไหลรองนะ2รองนะ2รองนะ2รองนะ กองเชียร์ก็โยกหน้าดู เบอร์ ยันนะยันนะ ราคาอยู่น้ำเงินแน่นอน ผมมองว่าน้ำแดงไม่ถึงขั้นแพ้นะ โอกาสเสมอมีได้นะ ราคาน้ำเงินประมาณ 3-1 อ่ะ ราคาอยู่น้ำเงินแน่นอน กรรมการมองยังไงไม่รู้ยกที่5ยกที่5เหลือ40วิ เอาเชียร์หน่อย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  เชียร์กันหน่อย เอาเชียร์แมมมอส แดงนี่แมมมอสน้ำเงินนี่ เพชรวังหินนะฮะ ราคาน้ำเงินแน่นอน น้ำเงินประมาณ 3-1 อ่ะ นี่ครับนะครับ หมดยกที่5ครับ อ่ะไปทางไหน ในกลุ่มนี้เราในกลุ่มนี้จิ้มน้ำเงินบานเลยนะ ดูครับดูครับดูครับไปทางไหนครับ โอกาสเสมอก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะ ผมมองว่ามันเบียดกันมาก ไหลต่อเงินนะไหลต่อเงินนะในไหลน้ำเงิน 5-1 เลยนะ เป็นไปได้หมดแล้วดูกรรมการไปที่หนึ่งครับ กรรมการใบที่สองครับ ไปไหนครับ มีเสมอได้นะ แดงมาไหนมาไหน ไปน้ำเงินครับ โอ้ไปน้ำเงินครับไปน้ำเงินครับ ไปเพชรวังหินครับเป็นฝ่ายชนะเจ้าแมมมอสไปครับก็ถือว่าพลิกเล็กน้อยนะพลิกเล็กน้อยครับ